อุ้ย โห หน้าตาแก ไม่น่าจะรู้จักดอกกุหลาบในสโน คนที่มันโหดเหี้ยมอำมหิตนะ ฉันจะบอกไว้เลยว่า จะอยู่ที่ไหนมันก็โหดเหี้ยมอำมหิต แกจะจับพีต้ามาได้อย่าให้ฉันเจอนะว่าแกซ่อนพีต้าไว้ที่ไหนอ่ะ คอยดูนะ ถ้าจะเจอพีต้านะ จะทำร้ายแกให้หมดเลยไอ้ซิโน่ โหยพีต้าอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยซิโน่ แกแกแก ได้ไม่ได้เลยพีต้า คนอย่างแกต้องโดนทำโทษ ถ้าฉันรู้ว่าแกจับพีต้าไว้ทำลายนะ ตามล้างแค้นแกไอ้ซิโน่ พีต้า พีต้าอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย
ลองลองวางลองวางลงไปในกระถางนี้เออเมาควันแล้วเนี่ย เออมึงจะดึงขึ้นดึงลงทำไมอ่ะ
ข้าวลง ข้าวลง ลงก็ลงอยู่เนี่ยมันลง
ลงลงลง
มันลงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือจะขึ้นจะลงไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ที่มัน เออ
อ้าวขึ้นเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออเอาขอบใจมากเออเล่นสนิ้วเป็นห่อเลือดเชียว
อ๋อ พีต้า
ตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน พีต้าจำแคทดินไม่ได้ไงนี่คือแฟนของคุณไง พีต้านี่จะบอก
นี่มึง คนหรือปลาหมอสีนี่มึงเนี่ย ฮะ
ฉันคือแคทนิดแฟนของคุณ
แคทนิด
ฉันมาช่วยคุณคุณโดนจับมาที่นี่ คุณคงจำไม่ได้คุณเป็นแฟนของฉันเราอยู่ด้วยกันคุณโดนจับมาที่นี่
แม่ท่าทางมึงเยอะจริง คือผม
คุณเป็น
โดนอยู่ขังอยู่นู่น แล้วคุณ ก็มาช่วยผม
เนี่ย หนูหนูทำเนี่ยเหมือนแบบหุ่นยนต์นู่นนั่นพี่ทำเหมือนภาพพมณีมากเลย ไม่ใช่
ผมพระเอกไง
พระเอกไง
อืม
ไปจากที่นี่เถอะ
ฮะ
ไปจากที่นี่
ผมไม่ไปหรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณคงคุณคงเลือนลาง ฉัน
ผมจำอะไรไม่ได้เลยอะ
ฉันต้องหาวิธีทดสอบเอางี้ ถ้าเราจะไปกินบะหมี่เราควรจะไปกินที่ไหน
บะหมี่บะหมี่บะหมี่โหน่งใช่ไหม
คุณเริ่มกลับมาแล้ว
ถ้าผมจำไม่ผิดจังหวัดนครนายก สามแยกจปร
อุ้ย คุณจำได้
บะหมี่โหน่งบะหมี่โอ้ยอยากกินโอ้ยพูดแล้วอยากกิน
คุณเริ่มกลับมาแล้ว ถ้าเราจะไปกิน ร้านลาบคนยโส เราควรจะไปกินที่ไหนดี
หน้าวัดเปรมก็มี
ร้านที่อยู่แถวอะไรเซ็นทรัลเวสเกต
แถวบางบัวทองใช่ไหม
บางบัวทองอ่ะของใครนะเร็วๆหน้าเป็นเหลี่ยมๆ
เหลือเฟือ
เอางี้เอางี้ ฉันมีอีกสิ่งหนึ่ง
อืม
คุณเคยให้ดอกไม้ฉัน
ให้ดอกไม้คุณ ตอนไหนอะกี่ดอก
สองดอกคุณจำไหมไหม
นี่ไม่ต้องบอกเลยว่าดอกอะไรนะ
<laughs> ดอกอะไร
อืมมึงนึกว่าจระเข้ไงเนี่ย ผมเริ่ม
คุณกลับมาแล้ว
ผมเริ่มจำอะไรได้แล้ว